สวยใช่ไหมครับ สวยเกินไปใช่ไหมครับ ที่นี่เมืองไทยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในสยามพารากอน NEXTOPIA ครับ NEXTOPIA คือเมืองต้นแบบแห่งโลกอนาคตที่บริษัทชั้นนำร่วมแรงร่วมใจกันใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมาครับ สังเกตที่ป้ายโลโก้ด้านหลังผมนะครับ บริษัทใหญ่ๆเพียบเลย ลูกโลกที่เห็นเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ รายงานสภาพอากาศ ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยดึงข้อมูลมาจากดาวเทียมของจิสด้าล้ำหน้าสุดๆครับ น้องเป็น เอ ไอ ครับ เป็นเหมือนผู้ช่วยเราในโลกอนาคตครับ น้องให้คำแนะนำเกี่ยวกับ NEXTOPIA ได้ แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับ เป็นไอเดียที่สุดยอดมาก เหมือนเราโทรคุยกับบุคคลในโลกแห่งอนาคตครับ แค่เดินผ่านก็สร้างพลังงานได้แล้ว พื้นแบบนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่ครับ ที่เริ่มถูกใช้ในหลาย ๆ เมือง เก็บเอาพลังงานจากการเดินของผู้คนไปแปลงเป็นพลังงานสะอาด ม่านน้ำตกที่เห็นนี่เป็นน้ำไหลจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แอนิเมชันนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องการรักษาความเย็นภายในอาคาร เป็นการประหยัดพลังงานไปในตัวครับ ผักที่เห็นนี่เป็นผักจริงนะครับ กินได้จริง เป็นการปลูกผักแบบสวนแนวตั้ง ใจกลางศูนย์การค้ากลางเมืองแบบนี้เลยนะครับ แล้วผักเหล่านี้ก็นำไปใช้ปรุงอาหารใน NEXTOPIA ด้วยครับ สุดยอด นอกจากบรรยากาศสวยๆ สบายๆ ใน NEXTOPIA ที่เราเห็นกัน ยังมีนวัตกรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอีกนะครับ อย่างเช่นระบบทำความเย็นเป็นแบบ Floor Radiant Cooling แผ่ความเย็นขึ้นมาจากพื้น ซึ่งเป็นจุดที่คนยืนอยู่ครับ ลดการใช้พลังงานไปในตัว รวมทั้งพลังงานเนี่ยก็มาจาก Solar Roof ที่ทาง NEXTOPIA จับมือกับบริษัทพลังงานชั้นนำอย่าง B-Grim NEXTOPIA เป็นสุดยอดไอเดียของสยามพารากอนที่เนรมิตเมืองต้นแบบในอนาคต ให้ผู้คนเนี่ยอยู่อาศัยอย่างสุขสบายด้วยเทคโนโลยี แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนพร้อมกันไปด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในนี้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็มีความสุขแล้วครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองแวะเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ